สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระใหญ่นะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ ครัวคุณนิ่มพร้อมป้าติ๋วน้ำพริกรามอินทรา67นะคะ มาทำบุญกันค่ะ เป็นมหาทานนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหัน
วันนี้เราจะมาเจียวไข่กันค่ะ
เราออกโรงทานกันที่ไหนครับแม่นิ่มครับแม่ติ๋วครับ
ค่ะ เราออกโรงทานกันที่วัดพระธาตุพนมนะคะ
ครับผม
ไข่เจียวป้าติ๋วนี่จะมีเคล็ดลับนะคะอันนี้
ครับเคล็ดลับอะไรครับ
น้ำพริกป้าติ๋วนะคะ
ครับผม
ใส่น้ำพริกด้วยค่ะ
นี่นะคะ
ใส่เป็นน้ำพริก
สีจะสวยมากค่ะ
เป็นไข่เจียวใส่น้ำพริกป้าติ๋วนะครับ
นี่ค่ะ
น้ำพริกป้าติ๋วนี่มีกี่รสครับป้าติ๋วครับ
8 รสชาติค่ะ
แต่รสชาตินะครับ
มีขิงตะแดงสลิด ขี้เมา ตะแดง ตะแดงเปียกตะแดงแห้งหลายอย่างนะคะ
ครับ ถ้าลูกค้าสนใจนี้เราจะต้องติดต่อยังไงครับ
ติดต่อที่รามอินทรากม.7ได้เลยค่ะ
ครับผมและสาขาในเครือแล้วจะสั่งยังไงครับในเพจ Lazada
มีรัชดา มีอะไรก็ขบบอกที่
ครับผม
หลายที่เลย
แล้วที่เป็นนครพนมก็แม่นิ่ม
น้ำพริกป้าติ๋วได้เลยค่ะ
แล้วสาขาใหญ่อีกสาขาหนึ่งน้ำพริกป้าติ๋วสาขานครพนมนะครับ
สาขา
สาขานี้สาขา
ธาตุพนม
ธาตุพนมค่ะ
สาขาธาตุพนม
อยู่
โรงทาน
นะครับ
ครัว
นะคะ
ติดต่อได้ที่
คุณนิ่มนะคะอันนี้เฉพาะโรงทานค่ะ
ครับผมครับผม
รับบุญด้วยกันนะคะญาติธรรมทั้งหลาย
คร
รวัมทั้งญาติธรรมของป้าติ๋วญาติธรรมของครัวคุณนิ่มญาติธรรมญาติพี่น้องของพวกข้าพเจ้า
บผม
ก็คือได้มีส่วนร่วมและก็อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกบุญเปรียบเสมือนหนึ่งว่าพวกท่านได้มาทำด้วยตัวเองนะคะ
ครับอนุโมทนา
อานิสงส์นี้ขอให้พวกท่านมีอยู่มีกินตลอดค่ะอันนี้นะคะนี่ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่นี่มาเลย
โอเคครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นมหาทานนะคะ
อ๋อเขาเอาเป็นอย่างนี้
ครับผม
พอดีวันนี้
มีอะไรบ้างครับแม่นิ่มครับ
หลวงพ่อบวร
มีอะไรบ้างครับ
สุชีโวจะมาถวายพระพุทธรูปทองคำนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่นะคะ
บะหมี่นะครับ
อันนี้เป็นขนมหวานค่ะอันนี้เป็นคนสวยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นอาหารค่ะอาหารค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นโรงทานของหลวงพ่อบวรสุชีโวค่ะ
ครับผม
ท่านอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
ส่วนฟากนี้จะเป็นของป้าติ๋วน้ำพริกรามอินทรา67นะคะ
ครับผม
จะมีอาหารหลากหลายนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ อันนี้เป็นแจกนะคะ
ครับ
ค่ะ แจกทาน ส่วนอันนี้ทานพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังจะเจียวไข่กันอยู่ค่ะ
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทุกบุญได้บุญด้วยกันค่ะสาธุสาธุสาธุ
ครับ ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วใช่ไหมครับแม่นิ่มครับ
ขอเวลาอีกประมาณ30 นาทีนะคะ
ครับเราจะเปิด ออกโรงทานเวลากี่โมงครับ
อีก30 นาทีเจอกันนะคะ
อีก 30 นาทีตอนนี้กี่โมงแล้วประมาณ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
น่าจะประมาณ 9โมงนิด 9:44ครับผมอีกครึ่ง
10โมงเลยค่ะ เปิดพร้อมห้างเลยค่ะ
10 โมงนะครับ เรียนเชิญญาติธรรมสายบุญครับ มาฉลองศรัทธาโรงทานของ น้ำพริกป้าติ๋วรามอินทรากม.7 รามอินทรา 67นะครับแล้วก็หลวงพ่อบวร
แล้วก็หลวงพ่อบวรสุชีโว
มีครัวคุณนิ่มด้วย
พระครูสุขุมธรรมวัฒน์นะครับ หลวงพ่อบวร
ก็ครัวคุณนิ่มค่ะ
สุชีโวแล้วก็ครัวคุณนิ่มนะครับ
ก็น้ำดื่ม
ชื่นใจ
ชื่นใจ
ครับผม
แล้วก็ผลไม้คุณแป๋ว
ครับ ผลไม้คุณแป๋วนะครับ
ค่ะ ไหนคนสวยเจ้าของผลไม้อยู่ไหนคะยกมือค่ะ อันนี้เจ้าสาวค่ะ
ครับผม
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
วันนี้ร่วมออกโรงทานมีอะไรมาร่วมออกโรงทานครับ
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้
เป็นผลไม้
เจ้าพูดเจ้าชี้เหรอแหละ
ครับผมเชิ ญทางนี้เลยครับ ครับผม
อยู่นี่ค่ะแตงโมกับสับปะรด
วันนี้ครับวันนี้ แตงโมกับสับปะรดนะครับมาร่วมออกโรงทานที่วัดพระธาตุพนม
ค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มชื่นใจ
น้ำดื่มชื่นใจนะครับ มาทุกปีหรือเปล่าครับ
อย่าเรียกว่าทุกปีค่ะ
มาตลอด
มาตลอด
ตลอดถ้ามีโรงทานก็แทบจะทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้ง
ทุก ครับผมเดือนละครั้งอนุโมทนาบุญด้วยครับ
บางทีก็ 2-3 ครั้งค่ะ
มีงานที่ไหนมีน้ำดื่มชื่นใจที่นั่นค่ะ
ครับ ร้านปกติร้านที่อยู่เปิดให้บริการที่ไหนครับ มีร้านประจำไหม
เราไม่มีหน้าร้านค่ะ ความตั้งใจที่ทำแบรนด์ตัวนี้มาเพื่อจะทำบุญโดยเฉพาะค่ะ
เพื่อออกโรงทานทำบุญโดยเฉพาะนะครับครับผม ไม่ว่าจะเป็น บุญทุกที่จะไม่ใช่เฉพาะที่วัดพระธาตุพนมนะครับ
ไม่ค่ะบางทีผู้มีรายได้น้อยแบบอย่างงานศพงานอะไรทางนี้ก็จะไปช่วยสนับสนุน
ครับถ้าสมมุติว่ามีสายบุญที่เพิ่นต้องการ ในความอนุเคราะห์เพิ่นจะติดต่อได้ยังไงครับ
ค่ะเบอร์โทรเลยค่ะ
เบอร์โทรตามนี้นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ครับผม
ก็คืออยากทำโรงทานน้ำติดต่อเราได้เดี๋ยวเราจะ ตั้งไว้แบบนี้ให้เลยค่ะ
ครับผม
บางทีก็มีญาติธรรมนะคะวันหยุดญาติธรรมจะมาเยอะมากบางที อาจจะขาดน้ำดื่มถ้าเรามีจิตกุศลนะคะอยาก ทำบุญด้าน
ถวายเป็นปัจจัย
ทานน้ำนะคะ
ครับผม
ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมถังอะไรให้เรียบร้อยค่ะ
ครับ ครับผม อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ค่ะ
ได้บุญเยอะๆครับครับผม
สาธุค่ะขอบคุณค่ะได้บุญด้วยกันนะคะทุกท่าน
ครับผม เดี๋ยวเราพาเยี่ยมชมนะครับ ในส่วนของโรงทานนะครับ ผลไม้นะครับ จากสายบุญ อาหาร
หนูต้องคนก่อนเด้อ
ตักทีละกระบวยใช่ไหมคะ
ยายยายยายพรมายายพรมาจับเนี่ยยายพร ยายมาจับเนี่ย ยาย
เดียวนะเจ้าฝั่งนี้อร่อยอร่อย
ยายเนี่ยว่ะ
เดี๋ยวเราจะมีถาดใส่
ตกลงว่าไข่เจียวหรือกบเจียวเนี่ย
กบเจียวกระเทียม
กบเจี ยวกระเทียมนะครับ
มันกลายเป็นอย่างนั้น มันหลุดใช่ไหมคะ ไม่มันในเราจะทำแผ่นไม่ได้หรอกข้างในมันไม่สุก อ๋อ ก็อยู่นู่น พ่อนั่งอยู่นั่น ต้องใส่น้ำมันเยอะไปไหม
อันนี้เดี๋ยวเราเทลงบน
เนี่ยเราจะทำติ๋วกินแบบนี้เหรอ
เอาเหลืองหน่อยเลยเขาบอกเหลืองหน่อยเอากรอบๆเอา
เอา
อันนี้ไปก่อน
ดูหน้าคนเจียวไข่ก็น่าจะเหมือนไข่แล้วครับครับผม ไข่เจียวชาววังครับ
เราวนไปวนมา
ครับผม
หลายๆรอบ
ปกติคุณกบนี้เพิ่นก็อยู่วังครับ เพิ่นอยู่วังเวง ครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาในเมือง นานๆทีครับนานๆที
ค่ะแต่ละอย่าง
ท่านใดที่
รู้สึกเป็นยังไงมาวันนี้ รู้สึกดีมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้
สัมภาษณ์คุณ
เอาไหมไหมครับไม่ไหม้ไม่ไหม้เขาเอาดำปีเลยไม่ไหม้เลยอ่ะไม่ไหม้ไม่ไหม้ครับ สำหรับญาติธรรมสายบุญนักแสวงบุญนะครับในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับวันมาฆบูชาประจำปี 2566 ครับสำหรับท่านใดที่มาร่วมทำบุญที่วัดพระธาตุพนมนะครับก็เรียนเชิญนะครับหิวหิวแวะมาทางฝั่งด้านทางทิศใต้ของวัดนะครับเรามีโรงทานนะครับ
หอมจังเลย
เรา ร่วมออกโรงทานไว้คอยต้อนรับญาติธรรมสายบุญนะครับที่มาร่วมบุญในวันมาฆบูชาที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงทานป้าติ๋วนะครับจากรามอินทรากม.7 รามอินทรา67พร้อมคณะสายบุญนะครับ ญาติธรรมที่ร่วมออกโรงทานในครั้งนี้นะครับ น้ำพริกหลากรสนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็น ปลาดุกฟูผัดพริกขิงน้ำพริกตาแดงปลาทู ผัด ปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะครับแล้วก็อีกหลายๆรสนะครับอย่างที่แม่ติ๋วได้แจ้งแล้วน้ำพริก กว่า8รสชาตินะครับติดตามได้ใน เพจ น้ำพริกป้าติ๋วนะครับ ทั้งออกตามสื่อโซเชียลนะครับ ทั้งครัวคุณต๋อยนะครับแล้วก็อีกหลายรายการ นะครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงทานของหลวงพ่อบวรสุชีโวนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับร่วมกับ โรงทานของ ครัว คุณนิ่มนะครับหรือว่าคุณแม่นิ่มคนเก่งของ อำเภอธาตุพนมนะครับน้ำดื่มหวานๆนะครับแล้วก็น้ำดื่มเย็นๆนะครับจาก น้ำดื่มชื่นใจนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ น้ำดื่มนะครับไป ในงานพิธีต่างๆนะครับก็สามารถแจ้ง นะครับติดต่อทางเบอร์โทรนี้นะครับเพื่อ ร่วมบุญนะครับทางน้ำดื่มชื่นใจก็ ร่วม ทำบุญนะครับท่าน แจ้งความประสงค์มานะครับติดต่อตามเบอร์โทรนี้นะครับ โรงทานผลไม้นะครับก็เริ่มมีสายบุญมาร่วม รับบุญรับศรัทธา นะครับ จากโรงทานทั้งสองนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ อนุโมทนาบุญกับ ทั้ง ป้าติ๋วนะครับทั้ง แม่นิ่มด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญกับสายบุญญาติธรรมทุกท่านที่ร่วมโรงทานครั้งนี้นะครับก็เรียนเชิญญาติธรรมสายบุญทุกท่านที่มา ร่วมทำบุญที่ วัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ รับโรงทานได้นะครับที่ฝั่งทางทิศใต้ของ พระธาตุพนมนะครับ